คือหลุมตอหม้อที่เราขุดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีความลึกประมาณหนึ่งเมตร เราจะขุดอย่างนี้ สิบสองหลุมเลยนะคะ นี่ค่ะ ลึกมากเลยค่ะ ตอหม้อของเรา นี่ แบบมั่นคง รากฐานมั่นคงมาก อืม เห็นไหมคะ นี่ เห็นมากเลย แล้วก็บ่อส้วมนะคะ บ่อส้วมเราก็ขุดเรียบร้อยแล้ว มีสองบ่อนะคะ บ่อดักไขมัน แล้วอันนี้ก็คือบ่อส้วม ส่วนอันนี้ หลุมที่เราขุดไว้ก็คือหลุมตอหม้อใช่ไหมคะ นี่เขากำลังเกลี่ยพื้นที่เพื่อจะทำก่ออิฐบล็อกทำคาน นี่นะคะ ก็คือช่วงนี้ช่างเขาก็จะทำนี่ค่ะกำแพง ช่วงนี้ก็คือเขารอ รอเลิก เราก็คือจะมีเลิกลงเสาเอก ตั้งเสาเอก ช่วงนี้เราก็เลยทำกำแพงไปก่อน นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วก็ด้านหลังนี้จะก่อเต็มเลยนะคะ เพราะว่าถือฮวงจุ้ยมาก เป็นคนที่ซีเรียสเรื่องฮวงจุ้ยมากเลย เดี๋ยวคลิปอื่นๆ คลิปหน้า คลิปถัดไปจะทำเรื่องฮวงจุ้ยบ้านให้ฟังค่ะ แต่วันนี้นี่ดูกำแพงก่อนนะคะ นี่ข้างหลังจะก่อเต็มเลย ข้างหลังจะเป็นเตาดำค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างเราก็จะก่อเต็มเหมือนกันค่ะ ด้านข้างเราก็ก่อเต็มนะคะ อาจจะมืดๆหน่อยช่วงนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าต่อไปเราจะใส่เป็นระแนง ด้านหน้านี้นะคะ เราก็จะใส่ระแนงไม้ ให้เข้ากันกับตัวบ้าน นี่ค่ะ ช่วงด้านหน้าใส่ระแนงไม้นะคะ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนู้นอีก ก็จะก่อทำระแนงไม้อีก อืม อันนี้ค่ะ อันนี้คาน คานที่เขาเตรียมไว้นะคะ สำหรับวางคาน อันนี้คือช่างเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็น่าจะดำเนินการต่อ งานไวมากเลย ค่ะ นี่คือเราฉาบนะคะ ฉาบบริเวณด้านหน้า ที่เราจะทำใส่ระแนงไม้ของเราด้านหน้านะคะ นี่ช่างได้ทำการฉาบ ฉาบไปแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ ฉาบแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้เราก็ยังรอฤกษ์อยู่ แล้วก็ทำกำแพงไปก่อนนะคะ นี่ธรรมชาติมากเลยค่ะ ต้นกล้วย ใกล้ได้กินแล้วนะคะกล้วย นี่ค่ะฉาบ <laughs> นะคะ อันนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ซูมของเพื่อนบ้านนิดนึง <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นพิธีตั้งเสาเอกเสาโทนะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะ